สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับเซลล์น้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้น้องแหม่มก็เอารถเข้าใหม่มาฝากอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งซีดานยอดนิยมของเราแต่ราคาไม่ถึง 500,000 น้องแหม่มจัดคันนี้มาให้เลยนะคะกับ Toyota Altis 1.6G นะคะ คันนี้ได้ปี 2019 นะคะ ราคาเพียงแค่ 479,000 บาทเท่านั้น น้องจะเป็นสีเทาและได้โฉมหน้า Minor Change ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นโฉมหน้าใหม่แล้วนะคะ ซึ่งอัลติสของเราคืออย่างที่บอกเลยนะคะ เป็นรถยอดฮิตเป็นรถขายดี แล้วก็แต่ละปีก็คือโฉมหน้าแตกต่างกันไปเลยนะ ถ้าใครอยากได้แบบโฉมหน้าเดิมปี 16 นะคะ เราก็มี หรืออยากได้เป็นโฉมหน้าปี 18 19 เราก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้เป็นโฉมหน้าใหม่แล้วนะคะ ก็ต้องจัดคันนี้เลยนะคะ 479,000 บาทนะคะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ที่นี่เลยเสรีไทยรถสวยนะคะสำนักงานใหญ่กรุงเทพมหานคร ร้านจะอยู่ที่มีนบุรีหนองจอกนั่นเองนะคะ ใครอยากจะเข้ามาดูรถก็สามารถเข้ามาได้ทุกวันเลยนะคะ ร้านจะเปิดทุกวันเลยนะคะ และที่สำคัญคือไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ไมล์แท้ 100%แน่นอนการันตีได้นะคะ ก่อนที่จะไปดูรถนะคะ ภายนอกและภายในนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ให้น้องแหม่มด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถสวยๆ จากทางเสรีไทย แล้วก็จากคลิปช่องน้องแหม่มนะคะ โอเคนะคะ เรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นนะคะโฉมหน้า Minor Change หรือว่าโฉมหน้าใหม่นั่นเองนะคะ เป็น 19 ปลายปีนะคะ ปี 2019 นะ คันนี้ 479,000 บาทนะคะ มาพร้อมโฉมหน้า Minor Change สีดำ ตัดกับโครเมียมเป็นเส้นแบบนี้เลยนะคะ สีตัวรถซึ่งเป็นสีเทาได้อย่างลงตัวมากๆนะคะ ตัวนี้คือแบบดีไซน์ออกมาคือแบบทันสมัยนะคะ ขับไปกี่ปีกี่ปีก็ไม่แก่แน่นอนนะ ส่วนไฟนะคะก็ได้ในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้นี่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ก็ถือว่าเป็นไฟหน้าที่แบบ ให้ความสว่างนะคะ ตลอดการเดินทางแน่นอนนะ ตอนนี้จะได้ ไฟหน้าไฟเลี้ยวนะคะ ไฟตัดหมอกยังไม่มีมาให้นะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ เอาไปใส่เพิ่มก็ได้นะคะ ตัวนี้ กระจังด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถได้อย่างลงตัวเหมือนกันนะคะคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะ 479,000 บาท ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะ นี่สีตัวรถสีเดิมโรงงานนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้ได้เป็นล้อแม็ก อลลอยจากโรงงานนะคะ ยางขอบ 16 ตัวนี้เป็นยางนะคะ ปี คันนี้ยางปี 2023 นะคะนี่ ล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะคะ สีตัวรถ ก็ไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดนะคะ สภาพรถ สวยงามนะคะนี่ ที่รอยที่ปัดน้ำฝนก็ไม่มีรอยซี่นะคะ พลาสติกเดิมๆกันเลยนะจ๊ะ ตัวนี้ไม่ประมาณแสนนิดๆเท่านั้นนะคะ กระจก ก็จะเป็น สีเทานะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ ส่วนคิ้วกันสาดก็เป็นแบบโครเมียมแล้วนะจ๊ะนี่สัญญาณกันขโมยยังอยู่ครบ มือจับโครเมียมนะคะ ตัดกับสีตัวรถนะจ๊ะ อ่ะมาดูภายในนะจ๊ะ นี่เลย โครงสร้างต่างๆ หัวน็อต ไม่มีรอยขยับเขยื้อน แผ่นเพจต่างๆนะคะ เลขเครื่องยนต์เลขตัวถัง วันจดทะเบียนนะคะ สามารถเช็คได้เลยนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์ค แกะให้ดู โอ้โหเหนียวมาก แป๊บหนึ่งนะลูกค้าจ๋า คือแบบ แข็งมาก อันนี้คือบ่งบอกได้เลยนะคะว่าขอบยางหรือว่าตัวเม็ดอาร์คเนี่ย ไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนเลย นี่ ลูกค้าดู <laughs> เห็นแค่เม็ดเดียวนะคะ ปึ๊บ โอ้โหมันเหนียวจริง นี่ ใครอยากดูเพิ่มเติมทักมาได้นะ คือแบบเหนียวมาก นี่ เม็ดองเม็ดอาร์คต่างๆภายในคือแบบ สวยมากนี่ให้ดูที่เก็บสัมภาระ ใส่ของได้เยอะเลยนะคะ ตัวนี้อ่ะ นี่ แผงประตูต่างๆ อ่ะมาดูด้านหลัง คือมันเหนียวจริง อยากจะแกะให้ดูมาก ใครอยากดูเม็ดอาร์คทักมาได้สอบถามมาได้เลยนะคะ คือแกะมันแกะยากมากมันเหนียวเกิน นี่หัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยแกะรอยแงะนะจ๊ะ นี่ สภาพรถด้านข้าง ไม่มีรอยตำหนิ ไฟลงไฟเลี้ยว ไฟเบรกด้านหลังนะคะ เป็น LED นะคะ ตัวนี้มีโครเมียมมาให้ แบบนี้เลยนะคะ โลโก้อันติสยังอยู่ครบ ตัวนี้ นี่นะคะ ที่เก็บสัมภาระก็กว้างมากนะคะ ใส่ของได้เยอะเลยนะคะ ตัวนี้นะ ใครที่แบบซื้อแล้วก็ไปขับในส่วนของแก๊ปขับเป็นแท็กซี่นะคะ ตัวนี้ก็ ให้ความกว้างสามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้หลายใบเลย นี่นะคะ ด้านล่างยางอะไหล่ล้อสแปร์มีมาให้ครบ เครื่องมือแม่แรง ยังอยู่ครบซีลต่างๆ เดิมๆกันเลย ยางนะคะ ตัวนี้เป็นยางมิชลิน นี่ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะจ๊ะ ใครสนใจหรืออยากได้นะคะ ก็ต้องรีบจัดเลยนี่ให้ดูความใหม่ ให้ดูความกว้าง สวยมาก ไล่ฝ้ามีมาให้นะคะ อ่ะ มาดูภายในอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้นี่ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีทูโทน สีน้ำตาลกับสีเบจ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ครบ ติดตั้งคาร์ซีทเด็กได้นะคะ ตัวนี้ภายในกว้างมากสำหรับอันติสคือภายในกว้าง นั่งได้ 3-4 คนเลยนะคะ ระบบแอร์ด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะ มีมาให้พื้นพรมต่างๆ สะอาดมาก นี่เลยนะคะ อันติสบอกเลยว่าภายในกว้างมาก 3-4 คนนี่นั่งได้สบายเลย เข็มขัดคือมีมาให้ครบ ความปลอดภัยแน่นหนาแน่นอน นี่สัญญาณการขโมยยังอยู่ครบทั้งสองฝั่ง หัวน็อตต่างๆ นี่ เบาะคู่หน้าก็จะเป็นสีทูโทนเหมือนกันนะคะ สีน้ำตาลกับตัดกับสีเบจ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอย่างดีหุ้มหนังมาให้เรียบร้อย เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายได้ นะคะ นี่เลขไมล์140,000เท่านั้นก็ถือว่าไม่เยอะนะคะตัวนี้ ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ ตอนนี้ก็ FM AM นะคะ หน้าจอสามารถรับสายวางสายได้ ใส่เป็น CD ได้นะคะ เชื่อมต่อ USB ได้นะคะ ตอนนี้บอกเลยว่าครบเซตแน่นอน แอร์นะคะ ก็เป็นระบบดิจิตอลแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นอัตโนมัตินะคะ ในส่วนของเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สามารถปรับเป็น manual ได้นะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็มาพร้อมพื้นผิว piano black นั่นเองนะคะ สวยงามมากๆ นี่นะคะ มีที่วางแก้วให้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถเก็บของได้นะคะ นี่เลยนะคะ ปังมากนะคะ ภายในก็จะเป็นสี two-tone สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาแบบถูกมากนะคะ คันนี้ 479,000 บาทนะคะ กับ Toyota Altis 1.6G นะคะ ตัวนี้เนาะ เพดานต่างๆ สะอาดสะอ้านไม่มีรอยจงรอยเจิมแต่อย่างใด นี่เลย สวยมากคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ Toyota Altis น้องแหม่มแนะนำเลยคันนี้ผ่อนถูกด้วยและได้รถปีใหม่ได้โฉมหน้าใหม่ด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะคะกับกี่ปีกี่ปีก็ไม่มีแก่แน่นอนนะคะ ตัวนี้ทันสมัยตลอดแน่นอนนะคะ หรือถ้าใครอยากได้แบบผ่อน 5-6,000 เราก็มีนะคะ ในส่วนของปี 2016 นั่นเองเนาะ นี่ไฟเลี้ยวติดกระจกมีมาให้ทั้งสองฝั่งนะคะ นี่เลยนะคะอ่ะ เดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 1.6G นะคะ เดี๋ยวตามน้องแหม่มมาชมในส่วนของห้องเครื่องกันเลยค่ะ เรามาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้อย่างที่บอกเลยนะคะว่าเป็น 1.6G นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนั่นเองนะคะ บอกเลยว่า Toyota Altis เป็นรถที่แบบช่วงล่างคือแบบนิ่มมาก คือแบบไม่โครงเครงนะคะ คือแบบเข้าโค้งนะคะ เวลาตอนทรงตอนแซงนี่คือแบบนิ่มมากจริงๆนะคะ ตัวนี้เพราะว่าน้องแหม่มเองก็ใช้อัลติสอยู่เหมือนกันนะคะ ใช้ดีมากและที่สำคัญคือออกรถที่นี่เหมือนกันนะคะ เสรีไทยรถสวยนะ ตอนนี้ลูกค้ามั่นใจได้นะคะ เพราะว่าคนหลังบ้านหรือว่าไม่ว่าจะเป็นพนักงานฝ่ายขายฝ่ายช่างฝ่ายทะเบียนฝ่ายไอทีคือต่างๆ คือทุกคนใช้รถที่นี่เสรีไทยหมดทุกคนเลยนะคะ ตัวนี้คือถ้าไม่ดีจริงคนหลังบ้านไม่ซื้อนะคะ ตัวนี้ลูกค้ามั่นใจได้เลยเนาะ นี่ให้ดูโครงสร้าง เม็ดองเม็ดอาร์คนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ ของน้องแหม่มมีรับประกันหลังการขายนะคะ รับประกันการันตี เครื่องยนต์และเกียร์ให้สูงสุดถึง 2 ปีหรือ 20,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน และก่อนออกยังมีการตรวจเช็คให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องต่างๆนะคะ สามารถตรวจเช็คให้หมดเลยนะคะ ตรวจเช็คมากกว่า 30 รายการ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ของน้องแหม่มยังมีการตรวจจาก One2Car Inspection หรือว่าจะเป็นในส่วนของรถโดนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Good Inspection นะคะ มากกว่า 344 จุดจากประเทศญี่ปุ่น หรือจะเป็นนะคะชิเชอร์ 274 จุดจากประเทศเยอรมันนั่นเอง นี่เลยนะคะ ให้ดูโครงสร้างให้ดูหัวน็อตต่างๆ ที่ฝากระโปรงเม็ดองเม็ดอาร์ค ดูกลมคมกริบนะคะ แผ่นมอกยังอยู่ครบ นี่ให้ดู สวยมากฝากระโปรงเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนมั่นใจได้นะคะ จุดแต้มสีเดิมๆจากโรงงานนะคะตัวนี้ นี่นะคะแผ่นกันความร้อนเราก็มีมาให้นะคะรถสภาพเดิมแน่นอนลูกค้ามั่นใจได้เลยเนาะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ในส่วนของ Toyota Altis แล้วอยากผ่อนไม่ถึงหมื่น อยากผ่อน 8-9 พันน้องแหม่มแนะนำคันนี้เลยนะคะ กับ Altis 1.6G นะ ปี 2019 นะคะ คันนี้ 479,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนอยู่เพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ 84 งวดนะคะของน้องแหม่มผ่อนได้สูงสุดถึง 7 ปี 84 งวดกันเลย แต่ถ้าใครอยากผ่อนแบบให้หมดเร็วๆนะคะ 4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปี หรือจะ 3 ปีก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าสามารถแจ้งได้เลยนะคะ ออกรถเริ่มต้นนะคะ 6,500 บาทเท่านั้น แต่ถ้าใครอยากจะเข้ามาดูรถที่สาขากทมก็มาได้เลยเนาะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ พิกัดร้านก็จะอยู่ที่หนองจอกมีนบุรีนั่นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจหรืออยากได้ก็โทรหาน้องแหม่มได้เลยนะคะ 0645197197 นะคะ บอกเลยว่ารถสวยมาก และที่สำคัญคือไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียวนะ เข้ามาที่ร้านได้เลือกหลายคันมากนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะดูคันนี้ราคาถูก ผ่อนถูกผ่อนสบายนะคะ ไม่เกินกำลังตัวเองนะคะ สามารถส่งได้แบบสบายๆก็น้องแหม่มแนะนำคันนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ ใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ 0645197197 เนาะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะคะ ทักมาสอบถามโทรคุยรายละเอียดได้เลยนะคะ และที่สำคัญคือใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube น้องแหม่มนะคะ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปโหลด การลงคลิป การลงไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากช่องทางเสรีไทยนั่นเองเนาะรับประกันได้ว่าซื้อรถที่นี่นะคะ ได้รถสวยเกรด A แน่นอนนะคะ เสรีไทยรถสวย มีคำว่ารถสวยล็อกท้ายไว้อยู่แล้วนะคะ การันตีนะคะ รถเกรด A รถมือสองนะคะ เรามีใบเซอร์ให้ทุกคันนะคะ 5 ดาวแน่นอนนะคะ ไม่ 5 ดาวเราไม่เอามาขายนะคะ ตัวนี้มั่นใจได้ตรวจสอบได้นะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่ารถจะโดนชนมานะคะ ลูกค้าซื้อไปแล้วตรวจพบตรวจเจอนะคะ เรารับซื้อคืน 100%นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้น้องแหม่มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากให้น้องแหม่มรีวิว รถคันไหนรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เพราะว่าที่ร้านคือแบบรถเยอะมาก มีให้เลือกครบทุกรถนะคะ รถเก๋งรถตู้รถกระบะ รถทำงานนะคะ เรามีให้เลือกครบทุกชนิดเลยนะคะ เสรีไทยรถสวย มีทั้งหมด 3 สาขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพนะคะ มีนบุรีหนองจอกสำนักงานใหญ่ หรือจะเป็นสาขาสุราษฎร์นะคะ ที่อยู่ภาคใต้นะคะ ร้านจะอยู่ที่สาขาสี่แยกตาปานนะคะ และก็สาขาสนามบินนั่นเองนะคะ ก็อยู่ใกล้สาขาไหนก็สามารถเข้าแวะชมรถที่สาขานั้นๆได้เลยนะคะ ซื้อกับน้องแหม่มได้ทุกสาขานะคะ โอเคสำหรับวันนี้น้องแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ